รุก
Channel.
ครับก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่แวะเข้ามาชมรุก Channel ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ เกมหมากรุกนะครับของการดวลระหว่าง เอ ไอ นะครับกับผู้เล่น PlayOK นะครับ ฝั่งสีแดงวันนี้เป็นของ เอ ไอ นะครับ ฝั่งสีขาวเป็นของผู้เล่น PlayOK นะครับ หมากกระดานนี้จะมีช็อตเด็ดยังไงให้เราได้รับชมสนุกสนานแล้วก็ได้สาระเอาไว้ปรับใช้ในการเล่นหมากรุกของพวกเราเราไปเริ่มรับชมพร้อมๆกันเลยนะครับ ฝั่งผู้เล่นโอเคเปิดกระดานก่อนนะครับ ด้วยการ ขึ้นเบี้ยหน้าขุนครับ เอ ไอ ขึ้นเบี้ยริมกระดานครับ เราจะได้เห็นการบุกเข้าทำแต้มแบบไหนนะครับสำหรับ กระดานนี้ เอ ไอ เล่นเบี้ยสูงริมกระดานนะครับ ไม่รู้ว่าจะบุกไม้ไหนครับ โดดม้ามาครับ เอ ไอ หาไม่น้อยนะครับ โดดม้ามาเหมือนกัน สำหรับฝั่งผู้เล่น PlayOK ครับ โดดมาเทียมนะครับม้า ของฝั่งผู้เล่น PlayOK เล่นเป็นม้าเทียมนะครับ สำหรับหมากขาว เอ ไอ ยันเบี้ยริมกระดานไปครับ ตอนนี้ทั้งคู่ก็พยายามจัดทรงหมากกันอยู่นะครับ หลบขุนมาริมกระดานครับสำหรับฝั่งผู้เล่น PlayOK เอาขุนไปหลบก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัย กินไปกินกลับครับจังหวะนี้ ปล่อยกันคนละหมัด ชวนทะเลาะเลยครับสำหรับฝั่งผู้เล่น PlayOK ทิมเบี้ยมาครับ เอาไงครับ เอ ไอ เอ ไอ โดดม้าขึ้นมาครับ กินตัดขึ้นไป ใช้เรือกินครับ อืม เอาละครับ เริ่มมีอะไรอะไรให้เราได้เห็นนะครับสำหรับ ฝั่งของ เอ ไอ นะครับ คิดจะทำอะไรก็ไม่ทราบเหมือนครับสำหรับ เอ ไอ นะครับ เดินเรือมาซ้อนในลักษณะนี้ โอ้โหแลกเรือเลยหรือเปล่าครับนี่ เอาเลยครับ ใจถึงพึ่งได้ครับ ใจนักเลงพอครับสำหรับฝั่งผู้เล่น PlayOK จังหวะนี้ก็แลกเรือริมกระดานกันไปนะครับ เดินเรือมาเพื่อ ยึดพื้นที่ครับ รักษาพื้นที่ไว้นะครับสำหรับฝั่งผู้เล่น PlayOK เอ ไอ โยกมาเล่นริมกระดานฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งขวานะครับ โอ้โห รู้สึกว่าจะโดนบุกทั้งปีกซ้ายปีกขวานะครับสำหรับฝั่งผู้เล่น PlayOK นะครับ จังหวะนี้เกิดอะไรขึ้นครับ โอ้โห อยู่ดีก็ได้กินเม็ดฟรีครับสำหรับฝั่งของผู้เล่น เอ ไอ นะครับ ลืมหรือเปล่าครับสำหรับฝั่งของผู้เล่น PlayOK นะครับ หรือว่ามี อะไรซ่อนอยู่หรือเปล่าครับ โอ้โห เริ่มนะครับ เริ่มมีอะไรอะไรให้เราได้รับชมนะครับ เอ ไอ เดินเรือไปกดม้าครับ กดขุนนะครับ ขออภัย โดดมานี่ครับ ม้า เอ ไอ โยกมานี่ครับ กะจะกิน โคนที่ผูกม้าไว้ครับ หรืออาจจะไล่โคนครับ ทำไงครับ ก็เป็นธรรมดาครับ ต้องเดินขุนเข้ามาผูกโคนไว้อีกทีหนึ่งครับ โอ้โห จังหวะนี้ เอ ไอ ลุกเข้าไปหนึ่งทีครับ อืม อ๋อ จะบุกแบบนี้นี่เองครับ สำหรับ เอ ไอ ในจังหวะนี้ต้องแลกครับ กินโคนไหม ฝั่ง เอ ไอ กินโคนครับ มาถึงจุดนี้เราจะเริ่มเห็นรู้สึกว่าขุนของฝั่งผู้เล่น PlayOK นั้น จะอยู่โดดเดี่ยวแล้วนะครับเนี่ย แล้วยังมีเรือกดท้ายครัวไว้อีกนะครับสำหรับ ฝั่งผู้เล่น PlayOK นี้รู้สึกว่ามาดูกันต่อไปครับว่าจะมี แก้ไขยังไงครับ เอาละครับ ทิมครับจังหวะนี้ โอ้โห ไม่เบาครับ เอาละครับ จังหวะนี้อยู่ที่การตัดสินใจของฝั่งผู้เล่น PlayOK นะครับ ว่าจะ กินม้าของ เอ ไอ หรือเปล่านะครับ เอ ไอ ก็จะกินเรือนะครับ ของฝั่ง ฝักหมากขาวนะครับ โอ้โห แสบจริงๆครับ เอ ไอ นี่ไม่ยอมเสียหมากฟรีๆง่ายๆครับ โดดม้ามานี่ครับ ใช้เบี้ยผูกม้าไว้อีกทีครับ เอาละครับ ลุกไปหนึ่งทีครับสำหรับฝั่งของผู้เล่น PlayOK เอาละครับ เริ่มที่จะบีบขุนฝั่งแดงมั่งมั่งแล้วครับสำหรับฝั่งของผู้เล่น PlayOK นะครับ โยกเรือมานี่ครับ กะจะมากินเบี้ยลอยตัวนี้หรือเปล่า เดาใจ เอ ไอ ถูกหรือเปล่าครับ ลุกหนึ่งทีครับ ว่าไง กินสวนขึ้นไปเลยครับ โอ้โห ใช้เบี้ยตัวนี้กินเบี้ยครับ แล้วทิ่มม้าอีกทีนึงครับ ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวครับ โดดม้ามากดเรือครับ เรือซัดเบี้ยไหม เรือไม่ซัดเบี้ยครับ เดินมานี่ครับ โอ้โห ลุกจนหรือเปล่าครับเนี่ย จังหวะนี้ ลุกจนนะครับ เป็นการทำลุกจนนะครับ โอ้โห เป็นหมากกระดานหนึ่งที่รู้สึกว่ามีความยอดเยี่ยมนะครับสำหรับหมากบุกนะครับ ถ้าคนชอบ เล่นหมากรุกสไตล์บุกก็น่าจะชื่นชอบหมากนี้นะครับผม ก็เป็นการทำการลุกจนด้วยสอดประสานกันระหว่างเรือแล้วก็ม้านะครับ แล้วก็เบี้ย ตัวนี้นะครับ อืม ก็เป็นกรณีที่น่าศึกษามากครับ ก็สามารถให้พวกเรานำไปประยุกต์ใช้งานได้นะครับ ในสถานการณ์ที่เอาไว้เล่นกับเพื่อนๆนะครับ สำหรับ รุก Channel ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ผู้เล่น PlayOK ทุกท่านนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ ผู้พัฒนาโปรแกรม เอ ไอ นะครับ ที่ได้เล่นหมากรุกด้วยกันนะครับ สร้างสรรค์ หมากรุกเกมหมากรุกแบบนี้นะครับ ให้เราได้รับชมแล้วก็ได้ศึกษานะครับ เป็นกรณีศึกษากันนะครับ สำหรับ รุก Channel ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
รุก Channel.